เป็นวิธีการเย็บผ้าแบบซ่อนด้ายนะคะ เพราะผ้าแบบนี้นะคะ ถ้าเราเห็นด้ายมันก็จะไม่สวยใช่ไหมคะ เราก็จะมีวิธีการเย็บแบบซ่อนด้ายนะคะ เราจะนี่ด้านหลังนะคะ เราจะพลิกด้านหลังนะคะ เราก็จะจิ้มลงไปอย่างนี้นะคะ ชิปโผล่ไปด้านหน้านะคะ แล้วเราจะสะกิดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สอดเข็มลงไป สอดด้ายลงไปใต้ผ้านะคะ ใช่ไหม แต่เรามันจะไม่ทะลุไปถึงด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะไม่เห็นนะคะ เพราะเราจะไม่สอดให้มันทะลุไปเห็นนะคะ แล้วก็ดึงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จิ้มกลับไปที่เดิม นี่ ก็จิ้มกลับที่เดิม จิ้มกลับที่เดิมนะคะ แล้วใช้พลิกนิ้วนิดเดียวนะคะ เราจะไม่พลิกแบบนี้ ถ้าเราพลิกแบบนี้มันจะช้า เราจะจิ้มนี้ปุ๊บกลับไปที่เดิม ไม่ต้องกลับไปที่เดิมแบบจุดเดิมนะคะ แต่ว่าคือแบบนิดเดียวนะคะ มันจะได้ไม่เห็น คือจิ้มกลับไปตรงเนี้ย แต่มันไม่ใช่จุดเดิมหรอก ถ้าจะเห็นก็เห็นนิดเดียวนะคะ นี่เห็นนะ มันจะเห็นเพียงนิดเดียว เห็นเป็นจุดเล็กๆนิดเดียว ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็น แล้วเราก็กลับมาที่เดิม แล้วเราก็เย็บ อันนี้เราเย็บสูงไปนิดหนึ่ง เราจะต้องเย็บมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไปในเนื้อผ้านะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ แต่เราจะไม่ทะลุด้านหลัง ด้านหลังจะไม่เห็นใช่ไหม เหมือนเราสอดหลบไปอะ เราสอดหลบไปชั้นด้านใน แล้วก็ตรงนี้เราก็จิ้มกลับไปที่เดิม พับ ใช่ไหม เราก็ใช้พลิกนิ้วอย่างนี้นะ เราจะต้องพลิกนิ้วนี้ เพราะมันจะเร็ว เราก็จะได้จิ้มปุ๊บ มันจะเร็ว ปุ๊บ แล้วเราก็จะทำแบบเร็วๆละ นี่ เราจะไม่สอดให้ทะลุ เราจะสอดแบบเข้า เอาด้ายเข้าไปซุกข้างใน ชิป แล้วก็จิ้มกลับไปที่เดิม พลิกนิ้วลงมานิดนึง จิ้มกลับมาปุ๊บ ปุ๊บ จะทำแบบไวๆแล้วนะคะ ชิป จิ้ม จิ้มกลับมา ไวๆนะคะ ชิป สอดเข้าไป สอดเข้าไปในเนื้อผ้า โดยที่ไม่ให้ออกไปด้านหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล อีหยัง ไม่เห็นแรงเลย นี่ประมาณนี้แหละ